เปิดตัวครั้งแรกกับเจ้าของแบรนด์คาเฟ่ดังกว่า ยี่สิบเก้า จังหวัดและนี่เป็นคลิปสุด
และ
exclusive ที่ไม่เห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอน
ค่ะพี่ชื่อก้อยนะคะ สุดารัตน์อยู่สุภาพค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์ Kyoto shi Cafe ค่ะ คือ Kyoto shi อะค่ะอ่าสไตล์ร้านของเราจะเน้นเป็นญี่ปุ่น เพราะว่าเราเหมือนเรายกเกียวโตจากประเทศญี่ปุ่นนะคะมามามาไว้ที่นี่
เมนูใหม่ที่ว่าคืออะไรเหรอคะพี่ก้อย
นี่ดูค่ะเนี่ยจะเป็นโดนัทชิ้นเล็กๆ พอดีคำมีหลากหลาย มีหลายหน้ามากๆ ก็มีทั้งหมดอ่ายี่สิบรสค่ะ ถ้าที่แนะนำเลยก็จะเป็นคลาสสิกค่ะ ก็มีโดหน้ากรอบค่ะ
คือตอนนี้มีสาขาที่ไหนบ้างคะ
ชีมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า จังหวัดค่ะ ที่เปิดให้บริการแล้วเนี่ยมีทั้งหมด สิบเก้า จังหวัด แล้วตอนนี้มหาสารคามเนี่ยก็จะเป็นสาขาที่ สาม ที่ของภาคอีสาน แล้วก็ประมาณสัก สองสาม เดือนค่ะสาขานครพนมจะเกิดขึ้นค่ะ ใครที่สนใจ Kyoto shi Cafe ค่ะ สามารถติดต่อได้ที่เพจ Kyoto shi Thailand
เอาล่ะพร้อมสานฝันการเป็นเจ้าของคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น ใครอยู่ใกล้สาขาไหนแนะนำรีบไปทำคอนเทนต์ก่อนเลย
อืม เพราะเจ้าของแบรนด์ฝากบอกไว้ว่า
แล้วเจอกันเด้อ